กราบนมัสการพระอาจารย์และขอโอกาส ถามคำถาม ที่ ยังค้างคาใจ เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ มีความสุข แต่ไม่รู้ธรรมะ อาจจะเป็นคนที่ทำบาปแทบจะตลอดเวลาเลย แต่เป็นคนที่มีความสุขในทางโลก สมมติว่าเขาตายในช่วงเวลานั้นในช่วงที่เขา กำลังเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับกามอารมณ์ คติของเขาเนี่ย จะไปสู่ภพภูมิที่ ดี ใช่หรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น คนที่เฮฮาปาร์ตี้ กำลัง มัวเมา ไม่ว่าจะเป็นมัวเมา เพราะ ฤทธิ์สุรา หรือว่ามัวเมาเพราะเพลิดเพลินกับกามอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย เกิดเขาตายณตอนนั้นเนี่ย เขาก็ไปสู่ภพภูมิเทวดาใช่หรือไม่ ในเมื่อจิตสุดท้ายเป็นตัวกำหนด ว่าเราจะไปสู่อะไร หรือ มันมีอะไรที่ ซับซ้อนมากไปกว่านั้น คือ กุศลมูล และอกุศลมูลที่ทำมา เพราะถ้าสมมติว่าดูจิตสุดท้าย ว่าช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในกุศลหรืออกุศลเนี่ย แต่ คนที่กำลังหลงละเลง ในกามารมณ์เนี่ย เขาไม่ได้สนว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกุศลหรืออกุศลเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคืออกุศล แต่มันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขในทางโลกโลกเนี่ย ก็หมายความว่าเขาก็ต้องไปสู่ภพภูมิที่ดีใช่หรือไม่หรือทั้งหมดนี้มันจะถูกล้มล้าง ด้วยคำว่าอวิชชา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่านั่นคือทุกข์ คือเหตุให้เกิดทุกข์ เขาเลยไม่สนความดับทุกข์และทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ถึงแม้เขาจะคิดว่า ความนั้น ความรู้สึกนั้นคือความสุข แต่จริงๆมันก็คืออวิชชาเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นอวิชชามันก็ต้องไปทางต่ำ ถ้าคิดอย่างนี้พอจะรับฟังได้ไหมครับพระอาจารย์ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราก็ไม่จำเป็นต้อง เพียรพยายามอะไรเลย เราก็จะเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ในโลกในปัจจุบันที่เน้นใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวัน คือคิดบวกอย่างเดียว โฆษณาชวนเชื่ออย่างเดียวว่า ให้มีความสุข ชีวิตสั้นนะทำทุกวันให้มีความสุขประมาณนั้นซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มิเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องออกบวชเพราะพระองค์มีความสุขเต็มที่อยู่แล้วจะเสด็จออกมาทำไม เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ พระองค์ทรงมีความสุขมากกว่าคนธรรมดามากมายเพียบพร้อมทุกอย่าง สิ่งนี้คือสิ่งที่ มันค่อนข้างย้อนแย้ง และมันถูกสั่งสอนมานานในพวกที่เป็นสุขนิยม และเขาก็อาจจะมองตรงกันข้ามว่า คนธรรมะธรรมโมหรือคนที่ศึกษาธรรมะในศาสนาพุทธเนี่ยเป็นพวกอมทุกข์ เป็นพวกไม่มี ชีวิตจิตใจ เหมือนทุกวันเนี่ยมีโรคที่เขาเรียกว่าภาวะไม่ยินดี ซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นการวินิจฉัยว่าเป็นโรค เพราะถ้าสมมติว่านี่เป็นโรค จริงๆเนี่ย คนที่ปฏิบัติธรรมนี่ถือว่าเป็น เป็นโรคนี่หมดเลยนะ แล้วเราไม่ไม่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายด้วย กับสิ่งที่เป็นทางโลกโลก นี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันก็เลยอยากจะเรียนถามพระอาจารย์เพราะว่า ต้องการนำความรู้นี้ ไปตอบ คนที่เข้าใจผิดด้วย โยมกลัว ว่าความคิดแบบนี้มันจะทำให้ คนเราเนี่ยทำอะไรก็ได้ เพื่อตัวเอง เพื่อให้มีความสุขโดยที่ไม่ต้องสนอะไรพอคิดสั้นๆง่ายๆว่าเดี๋ยวก็ตายแล้ว ทำให้เต็มที่แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าบทสรุปมันคือ ถูกต้องแล้วเนี่ย ทำแล้ว จิตสุดท้ายมีความสุขก็ไปสู่ภพภูมิที่ดี โยมคิดว่าตรงนี้จะ มีปัญหาแน่นอนเลย ก็เลยอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น ใช่หรือไม่ และมันมีสิ่งที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ กุศลมูลหรืออกุศลมูลด้วยใช่หรือไม่ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัด ว่าอันไหนเนี่ยมีมากกว่ากัน เราก็จะไปทางนั้น เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่ โยมจำไม่ได้ว่าพระสูตรไหน คือต้องดูว่ากุศลมูลล้มหรือว่าอกุศลมูลล้มกันแน่ จึงขอความเมตตาพระอาจารย์ ช่วยตอบคำถามด้วยครับ ขอบคุณมากครับพระอาจารย์ ภาวะ
เอาวันนี้ก็ยูทูบเบอร์ เข้ามา แล้วก็มีท่านผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามา คนสองคน มาถาม คือมีประเด็นที่โยม ได้ศึกษาธรรมมาแล้วก็เกิดความสงสัยเกิดสับสนใน ความเข้าใจบางอย่าง คือโยมถามมา เป็นคำถามที่ยาว แต่ว่าก็ อยู่ประมาณว่า คนที่กำลัง สนุกสนาน เพลิดเพลินรื่นเริงอยู่ ตามสถานที่บันเทิงต่างๆเขามีความสุข ในการบันเทิงรื่นเริงจะเป็นเรื่องกรรมเรื่อง เต้นเรื่องรำก็ตาม ก็เกิดถามว่าในวาระจิตสุดท้ายเขานี่จะเป็นยังไง เขาคงจะไปสู่สุคติหรือทุคติเพราะว่าเกิดการสับสนที่ว่าจิตสุดท้ายเนี่ย จิตสุดท้ายใครอยู่กับจิตสุดท้ายเป็นอย่างไรก็จะ เข้าสู่ภพภูมิอย่างนั้น ขอตอบอย่างนี้เนาะ ที่จริงแล้ว การที่เขาไปอยู่กับเวทนาไปอยู่กับเครื่องล่อ ตรงนั้นโมหะเต็มๆไม่ไม่ได้อยู่กับกุศลนะ เขาอยู่กับโมหะเพราะมีเครื่องล่อเครื่องบันเทิงคือมีเวทนาเป็นเครื่องหลอก เวทนามันก็เป็นเวทนานี้โดยเฉพาะเวทนาที่ประกอบด้วยอวิชชานี่ ไม่ต้องห่วงนำไปนำเข้าสู่ทุกข์ตรงๆเลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างง่ายๆเอาสมมุติว่าเราเข้าไปอยู่ในคาราโอเกะ กำลังสนุกสนานรื่นเริงเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงด้วยนะ สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงกันเล่นหัวกันจนไม่มีสติสตังแหละสนุกเพลิดเพลิน แล้วจู่ๆสมมุติเขาบอกว่า เกิดไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้วตอนนี้ อยากจะรู้ว่าคนที่อยู่ในนั้นยังจะสนุกสนานอยู่ไหมจิตเขาตอนนั้นตอนที่เขารู้ว่าเกิดไฟไหม้ ทางออกไม่มีไฟกำลังไหม้ทางออกหลังคาก็กำลังถูกลุก หรือว่าน้ำมันแก๊สกำลังระเบิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวตัวอย่างนะ อยากจะรู้ว่าคนที่กำลังเต้นรำเพลิดเพลินนั้นยังจะเพลิดเพลินอยู่ไหม นี่นี่เป็นเครื่องบอกบ่งบอกชี้ชัดเลยว่าเขาจะตกใจอย่างรุนแรง เกิดเป็นอกุศลอย่างรุนแรงขึ้นมาในตอนนั้นอ่ะเพราะตกอกตกใจเพราะตอนที่เขาอยู่ ตอนที่เขาอยู่ด้วยด้วยอำนาจเวทนาที่ความเพลินไม่ว่าจะเป็นเรื่องกามเรื่องบันเทิงอะไรก็ตามเถอะ ตรงนั้นมันอยู่ด้วยโมหะเต็มๆอยู่แล้ว อยู่ด้วยเวทนาแล้วเวทนานะเป็นอวิชชานะไม่ได้เป็นวิชาไม่ได้เป็นไปเพื่อสุคตินะอวิชชาเนี่ย เป็นไปเพื่อทุกข์เป็นไปเพื่อทุกขติ ในทันตาเห็นเลยเพราะนั้นตรงนั้น ดังนั้นแหละเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากระทันหันทันใดอ่ะเช่นเกิดไฟไหม้ประตูแล้วตอนนี้ ถูกล้อมไว้ทุกด้านแล้วกำลังจะถูกจู่โจมจะถูก ระเบิดยิงเข้ามาเนี่ยสมมุตินะ เขาเขาจะ ไม่มีทางที่จะดีอกดีใจเต้นแรงเต้นกาได้ต่อไป จิตจะเศร้าหมองทันทีเลย คือกลัวนั่นเองจิตจากจากกลายเป็นจิตที่เป็นความเพลิดเพลินจิตตัวนั้นก็อยู่ด้วยโมหะก็จะกลายเป็นจิตของอสุรกายเป็นอสุรกาย แปลว่าหมู่พวกที่ขี้ขลาดพวกที่ขาดกลัว อสุระอสุราแปลว่าผู้ไม่แกล้วกล้าผู้ไม่อาจหาญ อย่างนี้เพราะนั้นแล้วเราเราอย่าไปเพิ่งดูว่าสิ่งที่เขาสิ่งที่เขาอยู่เขาอยู่ด้วยอะไรแน่ ไอ้อย่างความสุขมันมันก็แบ่งพระพุทธเจ้าก็แบ่งความสุขออกเป็นสองประเภทเหมือนกันนะ อ่าสุขที่ไม่ควรกลัวกับกับสุขที่เป็นกากเดน ที่เป็นขยะสุขที่ควรกลัวสุขที่ประกอบด้วยพวกอามิสต่างๆอ่ะประกอบด้วยเหยื่อประกอบประกอบด้วยความไม่เที่ยงต่างๆอ่ะ ที่มันแปรปรวนได้มีเครื่องล่อเครื่องทำให้หลงเนี่ย อ่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่สุขนะที่จริงมันเป็นเวทนาเขาเรียกเวทนาที่เป็นสุขคือชอบใจกิเลสมันชอบใจ ตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์หรอกมันอยู่ด้วยความหลง อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องสงสัยหรอกว่ามันจะไปสุขสุคติหรือทุคติ นะเพราะว่าคือคือเราไปมองเห็นว่าตอนที่เขาเต้นรำตอนที่เขาดีอกดีใจ เราก็เข้าใจว่าเขาคงจะไปดีแน่เลยเพราะว่ารื่นเริงบันเทิงแต่เวลาจะตายจริงๆอ่ะมันจะตายด้วยความรื่นเริงบันเทิงหรือเปล่า เวลาจะตายจริงๆได้เจอเหตุจิตมันเปลี่ยนได้โอ้โหมันเปลี่ยนได้เยอะมากเวลาแค่นาทีหนึ่งมันก็เปลี่ยนได้เป็นหมื่นเป็นแสนครั้งแล้ว โอกาสเปลี่ยนระดับชวนะ ระดับชวนะระดับ สันตติเนี่ยมันเปลี่ยนแบบเหลือเชื่อ อ่าจนพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรเร็วเท่าจิตแล้ว ไม่มีอะไรเร็วเท่าจิตเพราะนั้นการเปลี่ยนตรงนี้มันก็เปลี่ยน ลองสังเกตดูนะลองสังเกตดูแต่ถ้าสมมุติว่า เอาคนคนนั้นเนาะ คนคนนั้นน่ะ ได้ศึกษาธรรม ศึกษาธรรมมา ศึกษาคำสอนที่ดีที่ถูกต้องมาอย่างดีเลยรู้ว่าทุกข์เกิดอย่างไร จะดับทุกข์อย่างไร ตัณหาเกิดอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรจะทำให้ตัณหาจางคลายได้อย่างไร เนี่ยถ้าเขารู้ขนาดนี้รู้ระดับนี้รู้ธรรมถึงขั้นอริยสัจนั้นเนี่ย เป็นขั้นระดับรู้นิโรธรู้มรรคเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติแต่เขามีคำเหล่านี้แล้ว มีคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องเก็บทรงไว้ในใจในจิตของเขา ช่ำชองดีไว้ไว้ชำนาญคล่องปากแล้ว แล้วจู่ๆมาเขาก็แต่เขาก็อยู่ด้วยความประมาทอยู่ด้วยความประมาท เป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทเป็นผู้ยังไปเล่นไปหัว คืออยู่ด้วยความเพลิดเพลินได้เวทนานั้นน่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขารู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีหรือว่า อ่ามีควายอ่ะสมมติว่ามีควายวิ่งมาแล้วมาชนเขาข้างหลังตู้มมีเขาควาย ชนเขาแทงทะลุอกเนี่ย แต่ก่อนเขาจะสิ้นใจแล้วเขานึกถึงธรรมได้ ระลึกถึงธรรมเป็นเครื่องดับไม่เหลือของทุกข์ได้ ธรรมเป็นเครื่องดับความจางคลายของตัณหาได้ อย่างนี้เอาตัวรอดได้เอาตัวรอดพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสมีมีหลายพระสูตรด้วย สามารถบรรลุได้เร็วพลันแบบนี้เพราะว่าเขามีธรรมเขาเขาเขาเรียกว่าหยิบฉวยได้ทัน เป็นคนฉลาดนั่นแหละคือเป็นคนฉลาดเหมือนกับเนื้อ นอนอยู่ก็ นอนอยู่ในโคลนในตมอะเนาะนอนอยู่ทับบ่วงอยู่ แต่ว่าไม่ติดบ่วงอ่าแบบนี้มีแต่ว่ามีไม่มี อ่าแต่นั่นหมายความว่าเขาทิ้งทันในวาระสุดท้ายเอาคนพวกนี้เอาตัวรอดได้เอาตัวรอดได้ดังนั้นถ้าเราไปมองว่าคนพวกนี้ไม่ประพฤติธรรม เขาไม่ได้ประพฤติธรรมอะไรเลยทำไมเนี่ย อันนี้คือเราประเมินในสิ่งที่ตาเรามองเห็น อ่าตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าบอกที่พระพุทธเจ้าห้ามห้ามเราประเมินใคร เพราะว่าบางที สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เขากำลังเป็นน่ะกับสิ่งที่ ความจริงที่เขาเป็นจริงๆอ่ะความจริงที่เขาเข้าใจจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นหรอก อาจจะเป็นไปตามสังคมนั้นแต่เขาอาจจะรู้จริงว่าอะไรคือสาระอะไรเป็นอสาระ อันนี้ถ้าเขารู้อย่างนี้เขาเอาตัวรอดได้ทำตัวรอดได้ ดังนั้นหรือเราจะพูดแบบมีคนสองคน คนสองคน ทำชั่วเหมือนกันทำเลวเหมือนกันหลงลืมสติเหมือนกันสมมุติว่ามีกิเลสเหมือนกันเป๊ะอ่ะสมมุตินะเหมือนก๊อปปี้กันมาทุกอย่าง อ่ะแต่วาระสุดท้ายอ่ะพอจะสิ้นใจวาระสุดท้ายที่จะต้องตายด้วยเหตุอย่างเดียวกันตายพร้อมกันเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่ว่าคนคนหนึ่งไปสวรรค์คนคนหนึ่งไปทุคติเป็นไปได้ อ่าเพราะว่ามันอยู่ที่วินาทีสุดท้ายของการตั้งจิต ว่าคนหนึ่งก็ปล่อยวางเขาเรียกว่าปล่อยเลย ตกกระไดพลอยโจรแหละในในวินาทีสุดท้ายแล้ว ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดทั้งสิ้นนะปล่อยความรู้สึกเป็นตัวเป็นตน อาจจะละอาจจะละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสหรือว่า ละปฏิฆะละ ราคะได้ในขณะนั้นได้อย่างนี้ก็มีเป็นตัวอย่างเยอะแยะไปหมดเลย เป็นตัวอย่างอยู่ในคัมภีร์ของพุทธศาสนาเรา ดังนั้นแหละจึงจึงประมาณไม่ได้เราจะประเมินว่า คนนี้มีกิเลสมากคนนี้มีกิเลสน้อยคนนี้หมดทางเยียวยาแล้วคนนี้เอาไม่ได้แล้วคือคือเราคิดแบบตาเราเห็น ถ้าเราประเมินแค่ตาเราเห็นแค่นั้นเอง นะความคิดของเรามันเป็นแค่ความคิด มันต้องใช้ระดับปัญญาญาณระดับสัมมาสัมพุทธะ ก็เราไปเห็นตลอดสายเห็นไม่มีที่สุด จึงจะจึงจะกล้าบอกได้ว่าคนอย่างนั้นจะเป็นอย่างไร นะอันนี้ก็ขอตอบโยม ญาติโยมที่ถามมา ถามมาในลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นแหละไม่ผิดฝาไม่ผิดตัว ไม่ขัดหลักธรรมใดๆเลย ความสุขนั้นเกิดจากสุขที่เกิดจากกิเลสหรือว่าสุขเกิดจาก กุศล ถ้าสุขจะเกิดจากกุศลพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้ปฏิเสธนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ปฏิเสธความสุขที่เกิดโดยธรรมนะแต่พระองค์ก็ไม่ให้หลงในความสุขนั้นเพื่อให้รู้เท่าทันเพื่อจะได้พัฒนาต่อ แล้วก็พระองค์ก็บอกสุขที่ สุขที่มันเกิด สุขที่ไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อล่อไม่เป็นอมิตร สุขที่ไม่เป็นเหยื่อพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้กลัวนะไม่ให้กลัว แต่สุขที่เป็นเหยื่อล่อเกิดทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันที่มีด้วยอำนาจของอวิชชาหรือถูกปรุงแต่งมาเป็นเวทนาแล้วเนี่ยสุขอย่างนี้เป็นสุขที่ควรกลัวเพราะสุขเหล่านี้มันนำไปทุคติ นำไปสู่ทุคตินะ ทางนั้นก็ขอตอบตอบปัญหาของไอ้โยมคุณฟลุกที่ถามมา ในระดับประมาณนี้นะ